มาถึงฉากนี้ครับเป็นฉากที่น่าดูอีกหนึ่งฉากเลยนะฮะหาดูยากครับต้องว่างั้นดีกว่าเพราะว่าปกติแล้วในยุคสมัยนี้นะครับจะติดต่อสื่อสารกับดีเจนะทางคลื่นวิทยุนะฮะก็ต้องโทรศัพท์นะหรือไม่ก็ SMS ไปอะไรเงี้ยหรือว่าจะอีเมลแชทเชิดอะไรว่าไปแต่เด็กกลุ่มนี้นี่เขาต้องเขียนจดหมายหาดีเจครับ
ครับ
เล่าเลยครับพี่
ครับ ฉากนี้เนี่ยเราจะให้เป็นฉากที่พระเอกมาบอกรักนางเอกด้วยการขอเพลงให้ฟัง
อืม
แต่ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยในการที่จะขอเพลงเนี่ยจะต้องมีกลอนนำร่องไปก่อน
อืม อา
แต่งกลอนให้หวานให้เคลิ้มไปแล้วถึงเปิดเพลงเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ อา
มันก็จะแบบว่าเออปิ๊งนี่จีบกันสมัยก่อนเขาต้องอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ อานี่ก็เป็นภาพหาดูยากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ได้ยินแต่เอาละครับจากผลงานของบอย โกสิยพงษ์แล้วก็เข้าเลย
ครับ
อีกเมื่อสมัยนี้เขาต้องนะ
ต้องเจ้าบทเจ้ากลอนด้วยครับ
เจ้าบทเจ้ากลอนนะครับโอ้โฮ
คือต้องโชว์ภูมิความรู้เราอะ
อาใช่ๆๆโอ้โฮน้องคนนี้น่ารักดีนะครับหน้าเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
น้องก๊อฟครับน้องก๊อฟ
น้องกอล์ฟเหรอครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าจะมีผลงานใหม่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้นี่ทำไมวิทยุเสียล่ะครับ
ใช่ <chuckles> มัน Prop เนี่ยหาได้ก็บุญแล้วในยุคนั้น ยุคนั้นมันยุคสงคราม
อ๋อ
แต่นี่อันนี้ตรงยุคนะครับ
อ๋อ อาๆๆๆ
แล้วมันเครื่องมันไปหมดแล้วครับ
อ๋อไม่แต่ว่ายังไม่มีเสียงดีเจ
ใช่ครับ
ที่ตัดเข้าไปในหนัง
ครับใช่ครับ
เพราะว่าจะต้องตัดออกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เอาดีเจมาลงเสียง
อยู่แล้ว ใช่ครับ
อา เด็กเขาก็อื้อหืออาหากันไป
ครับ
พี่หนุ่ยหล่อมากใช่ไหมจ๊ะน้องๆ เห็นไหมน้องๆก็บอกงี้เลยโอ้โฮ
<laughs>
แปลว่าความจริงนะเนี่ย
ใช่
นะฮะก็เขาเรียกว่านักแสดงต้องเหมือนกับ กะเวลาให้ถูกแล้วก็เฮกันพร้อมๆกัน
อ๋อไม่ๆมีผู้ช่วยผมครับผู้ช่วย 2เนี่ยเขาจะอ่านกลอนเบาๆอยู่ให้ฟัง
อะฮะ อ๋อ
แล้วมีจังหวะอยู่ส่งให้แล้วเดี๋ยวเขาก็อุ๊ยไปตามกลอน
อาๆๆๆ อาเข้าใจแล้วๆซึ่งไม่ได้เข้ามาใน
ครับ ครับ
การบันทึกเสียงของเรานะครับเลยจะไม่ได้ยินกัน
ใช่ครับ ครับ
อ๋อฉากนี้น่ารักดีนะครับเป็นความกุ๊กกิ๊กของเด็กๆนักเรียนสาวๆนะครับ
ครับ ของเด็ก ครับ